สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เรื่องเล่าลี้ลับ เรื่อง สาบสมิง บทที่ 9 โดยลูกคนเดียว การเรียนการสอนภาคค่ำเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ชานนท์เป็นวิทยากรที่ดี มาบอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของอุทยานแห่งชาติหนองเสือร้องได้อย่างน่าสนใจ สอดแทรกกับกิจกรรมสันทนาการเล็กๆ เพื่อให้เด็กๆไม่ง่วง จนเกือบ สองทุ่มครึ่ง ชานนท์จึงกล่าวสรุปพร้อมตอบข้อซักถาม ตลอดเวลาจอมขวัญมองอาการของผู้ช่วยหนุ่มด้วยความเพลิดเพลิน จนแทบจะลืมความวิตกกังวลของตัวเอง เขาช่างเป็นคนที่สนุกสนาน และมีวาทศิลปะในการพูดคุย นอกจากนั้นแววตาคู่นั้นยังอ่อนโยน และแสดงออกถึงความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะผลิตกล้าไม้น้อยเหล่านี้ ให้เติบโตขึ้นเป็นมนุษย์ที่ดีที่สังคมปรารถนา แล้วความรู้สึกคุ้นเคยอันประหลาดก็ลอยล่องอยู่ในหัว ทำไมกันนะ ทำไมถึงรู้สึกคุ้นเคยแบบนี้ เหมือนเคยพบเจอกันมาหลายภพหลายชาติ ยังไม่ทันหยุดยั้งความคิด เสียงหัวเราะแผ่วก็สอดแทรกเข้ามา ใช่ เจ้ากับมันพบเจอกันมาหลายชาติภพ ข้าเองก็รอพวกเจ้ามานานเช่นกัน จอมขวัญสะดุ้ง เหลียวมองรอบกาย ทุกคนยังคงปกติ หล่อนเหลือบมองชานนท์อีกครั้ง ก่อนพบว่าในตาสีน้ำตาลอ่อนคู่นั้นกำลังมองจ้องตอบอยู่เช่นกัน หล่อนหลบสายตาเขาแก้มร้อนผ่าว ชานนท์จบการสอนของเขาอย่างสมบูรณ์ตอน 3 ทุ่มตรง ชายหนุ่มเดินตรงมาทรุดตัวนั่งข้าง หญิงสาว สุพรเองก็เดินตามมาห่างๆสายตาของทั้งคู่ดูกังวล ดีขึ้นหรือยังครับคุณขวัญ ดีขึ้นมากแล้วค่ะ สงสัยขวัญจะนอนน้อยเลยทำให้เพลียๆงั้นคุณขวัญก็ควรพักผ่อนให้มากนะครับ เดี๋ยวจะไม่สบายได้ ถ้ามีอะไรคุณขวัญบอกผมได้ตลอดเลยนะครับ ขอบคุณค่ะ งั้นขวัญขอตัวนะคะ เขาพยักหน้า หล่อนจึงเดินออกไปพร้อมสุพร พันเขตห้องประชุมออกมาได้ไม่นาน เพื่อนชี้ของหล่อนก็เอ่ยสี ดูท่าคุณนนท์เขาจะเป็นห่วงแกมากเลยนะ หรือว่าเขาชอบแกว่า ไม่หรอก คุณนนท์จะมาชอบฉันได้ยังไง เอ หรือว่าแกต่างหากที่ชอบคุณนนท์ จอมขวัญหัวเราะกับท่าทางหยักคิ้วหลิ่วตาของสุพร เก่งจับคู่เหมือนตอนเด็กเลยนะ แล้วทั้งสองคนก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน ทันทีที่ถึงเต็นท์พักแรมจอมขวัญก็แทบจะสลบ หล่อนเหนื่อยมาทั้งวันรวมทั้งการอดหลับอดนอนทำให้หญิงสาวหมดแรง แต่สุพรฉุดลากหล่อนไปอาบน้ำ ตลอดเวลาที่อาบน้ำ ถึงแม้จะอ่อนเพลียเพียงใด จอมขวัญก็ยังรู้สึกได้ถึงสายตาที่จับจ้อง หล่อนขนลุกอย่างประหลาดจนต้องรีบจ้วงน้ำโดยไว แม้กระนั้นตลอดเส้นทางสั้นๆ จากห้องน้ำสู่ที่พัก หญิงสาวก็แน่ใจว่าเห็นเงาประหลาดนั้นเดินตามมา แต่เงานั้นลัดเลาะกำบังหลังพุ่มไม้ เมื่อเข้าเต็นท์พักแรมเรียบร้อยนั่นแหละ จอมขวัญจึงรู้สึกโล่งใจ เป็นอะไรไปขวัญ วันนี้แกดูแปลกไปนะ สุพรถามพร้อมล้มตัวลงนอน ลูกสาวคนเล็กส่ายหัว ไม่มีอะไรหรอก สงสัยฉันคงเหนื่อยมากจริงๆ งั้นแกก็พักผ่อนช้า มีอะไรก็ปลุกฉันแล้วกัน ไม่นานหลังจากนั้น สุพรก็กรนออกมาเบาๆ ส่วนจอมขวัญยังคงทอดสายตาจ้องมองเพดานเต็นท์ สักพักพอหล่อนเคลิ้มจะหลับ เสียงหัวเราะก็แว่วมาจากที่แสนไกล พร้อมกับกลิ่นสาบสางประหลาดกระทบมาประสาท หล่อนต่อต้านแข็งขืนพยายามที่จะลืมตาขึ้น แต่เหมือนอำนาจบางอย่างสะกดจนรู้สึกว่าเปลือกตาชั่งหนักอึ้งประดุจก้อนหินใหญ่ หลับเสียเถิด หลับเพื่อตื่นมาชำระสสาง แล้วดวงตาทั้งคู่ก็หยุดเคลื่อนไหว ร่างที่พยายามแข็งยืนนั้นสงบนิ่ง ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงประกายจากแสงดาวระยิบระยับเท่านั้น อากาศค่อนข้างเย็นจนชา นนท์ห่อไหล่ ผู้ช่วยหนุ่มเดินตรวจตราความเรียบร้อยด้วยตนเอง เขาพกพาไฟฉายกำลังแรงหนึ่งกระบอกเหน็บปืนพกสั้นคู่ชีพที่เอว หลังจากเดินผ่านแนวเต็นท์ของนักเรียนทั้งหมด แวะทักทายอาจารย์หนุ่มซึ่งยังคงนั่งคุยกันงึมงำ แล้วสองเท้าของเขาก็พามุ่งตรงมายังเต็นท์ของจอมขวัญ ในส่วนลึกของจิตใจแม้ว่าเขาจะยังคงเหลือความระแวงเล็กน้อยกับหญิงสาว แต่ความรู้สึกคุ้นเคยแบบแปลกๆ เช่นเดียวกับจอมขวัญก็ปะทุอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งชายหนุ่มก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเพราะอะไร เขาหยุดเข้าหน้าเต็นท์ เมื่อเห็นว่าทุกสิ่งปกติดี กำลังจะหันหลังกลับก็พอดีที่ประตูเต็นท์ถูกเปิดออก ผู้ช่วยหนุ่มหันกลับไปดู จอมขวัญในชุดนอนสีขาวกำลังแทรกตัวออกมา ชานนท์เตรียมจะเอ่ยปากทัก แต่สังหรณ์บางอย่างทำให้เขาเงียบเสียง จอมขวัญลุกขึ้นยืนตรงแล้วเหมือนหล่อนจะเอียงหูเพื่อสดับเสียงก่อนจะก้าวเดิน ชานนท์ยังคงนิ่งเงียบ เขาสังเกตเห็นว่าดวงตาทั้งสองของหล่อนปิดสนิท โรคละเมอเดินของหล่อน กำลังแสดงอาการ ลูกสาวตระกูลจอมเดินมุ่งหน้าไปยังชายป่าโปร่งด้วยลักษณะอาการของคนปกติทั่วไป หล่อนก้าวยาวอย่างสม่ำเสมอ ชานนท์เพียงสืบเท้าเดินตามหลัง ตอนแรกเขาก็จะปลุกเรียกสุพร แต่ชานนท์ต้องการพิสูจน์ว่าจอมขวัญเป็นโรคประหลาดนี้จริงไหม ร่างงามนั้นเกือบจะถึงชายป่าดำมืด ชายหนุ่มก็คว้าแขนของหญิงสาว จอมขวัญยืนนิ่งไม่ขยับตัว เขามองใบหน้านั้น หญิงสาวยังคงหลับตาพริ้มไม่แสดงอาการว่ารู้สึกตัวแม้แต่น้อย ดูท่าหล่อนจะตกอยู่ในห้วงของการหลับลึก ชานนท์พยายามเขย่าเรียกแต่หญิงสาวยังคงไม่ตอบสนอง พอเขาปล่อยมือจอมขวัญก็จะมุ่งตรงไปเบื้องหน้า อันเป็นทางเข้าเขตโปร่งเสมอ เขาเองก็ทำได้เพียงมองด้วยความ งุนงง ชายหนุ่มลากแขนครูสาวหวังจะพาไปส่งที่เต็นท์ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงนั้น เสียงเหมือนคนหัวเราะมาจากที่ไกลๆ มาจนได้สินะ คำพูดในภาษาที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนดังขึ้นจากทางป่าโปร่ง ชานนท์บังตัวหญิงสาวไว้ด้านหลัง เขาสาดแสงไฟฉายส่องจนทั่วแต่ทุกอย่างปกติ ลมเย็นเยือกพัดมาวูบหนึ่งหูแว่วเขาคิดในใจแล้วหันหลังกลับ เสียงหัวเราะดังขึ้นอีก เจ้าจะไว้ใจสตรีคนนั้นได้อีกหรือไง เขาหันขวับตามเสียง คราวนี้เงาดำสูงใหญ่ร่างหนึ่งยืนกอดาอกพิงต้นไม้อยู่ นายเป็นใคร ร่างนั้นหัวเราะ ข้าเหรอ แค่คนที่เคยรู้จักกันเท่านั้น ชานนท์ฉายไฟส่องร่างนั้น แต่แสงไฟกลับกระพริบติดๆดับๆ พอเขาหันไฟฉายไปทางอื่นแสงกลับเป็นปกติ พระเพลิงกับข้าไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ นายต้องการอะไร เขาคงความกลัวถามออกไป ตอนนี้พอจะรู้แล้วว่ากำลังเผชิญหน้าอยู่กับสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติ หวาดกลัวแต่ไม่ลนลาน ชานนท์ย้ำในใจ มันชี้มาที่ร่างของจอมขวัญ สตรีนางนั้น ชานนท์ไม่ตอบเพียงกระตุกปืนพกขึ้นมากำแน่น ยังกล้าหาญเหมือนเช่นเดิม คืนนี้ยังคงไม่ใช่วันของข้า แล้วเมื่อไหร่ถึงจะเป็นวันของข้า อีกไม่นานนักหรอก ต่อให้เจ้ามีดวงชะตากล้าแข็งมากขนาดไหน เจ้าก็ปกป้องนางไม่ได้ตลอด ใกล้จะถึงเวลาแล้วสินะ มันเอ่ยพึมพำแล้วหันหลังกลับเดินหายไปในความมืด เรียกว่าลอยหายไปตามลมอาจจะถูกต้องมากกว่า ชายหนุ่มส่องไฟฉายไปยังบริเวณที่เงานั้นเดินสถิตอยู่ มีเพียงใบไม้สะท้อนกับแสงไฟของเขา ชานนท์ถอนหายใจเฮือกหันมองหญิงสาว หล่อนยังคงนอนหลับสนิทเหมือนเดิม เจอขนาดนี้แล้วคุณยังไม่ตื่นอีกสินะ ชายหนุ่มโคลงหัวแล้วจูงหล่อนกลับตามทางเดิม แต่เพิ่งจะเดินไปได้แค่ 4-5 ก้าว เสียงฝีเท้าแผ่วเบาก็ดังขึ้นด้านหลัง ผู้ช่วยหนุ่มหันขวับแล้วก็สยองไปทั้งไขสันหลัง ดวงตาทั้งคู่เบิกโพลง เขาแทบจะไม่เชื่อเมื่อเห็นร่างที่อยู่เบื้องหน้า เงาร่างขนาดใหญ่ยักย้ายก้าวเดินอย่างเชื่องช้าตรงมาที่ทั้งคู่ จอมภพนั่งกระดกเหล้าอยู่เพียงลำพังบนกระท่อมส่วนตัวของเขา คืนนี้อากาศค่อนข้างสบายลมพัดเกือบตลอดเวลา อารมณ์ของพี่ชายจอมขวัญจึงดีเป็นพิเศษ ผิดกับชัชวาลที่นั่งเงียบขรึมอยู่ด้านข้าง ลูกน้องคนสนิทของเขาจะคิดถึงอะไรเขาเองก็ไม่อาจที่ยังรู้ได้ จอมภพทอดสายตามองไร่สวนดำมืด แกคิดอะไรอยู่วะชัด เปล่าครับนาย มีอะไรก็บอกกันได้นะชัด เรามันคู่หูกันนี่ ชัชวาลยิ้มมุมปากให้กับประโยคนั้น แต่ไม่ได้พูดอะไร หลังจากกระดกวิสกี้หมดแก้ว จอมภพก็พูดต่อ เออนี่ชัด แกรู้เรื่องข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องแปลกในอำเภอเราไหม เรื่องเสือผีหรือครับนาย ใช่ แกคิดยังไงกับเรื่องนี้ เห็นพ่อบอกให้แกดูดู อยู่ไม่ใช่เหรอ ครับ นายใหญ่ให้ผมช่วยดูตั้งแต่หมาของคนงานในไร่หายไป แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะชัด เจออะไรน่าสนใจหรือเปล่า ผมเจอรอยตีนบางอย่างครับ จอมภพหูผึ่งดีดตัวนั่งหลังตรงทันที ไหนขอดูหน่อย ลูกน้องคนสนิทยื่นรูปถ่ายในโทรศัพท์มือถือให้ดู เขาทำตาโตแล้วปรีตาสลับกันไปมาก่อน จะพยายามเพ่งตามองอย่างละเอียด เหมือนรอยตีนเสือในหนังสือเลยชัด ครับนาย ผมก็ว่าคล้ายๆ แต่ถ้าเรายังไม่เห็นมันด้วยตัวเองก็ยากที่จะยืนยันครับนาย น่าสนใจจริงนะชัด น่าสนใจมากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ใช่อีก งั้นเรื่องของตาเฒ่าสุขขี้เมาก็อาจจะเป็นจริงก็ได้ คราวนี้ชัชวาลทำหน้าฉงน เจ้านายเขาไปได้ยินเสียงอะไรมาอีกแล้ว หลายวันก่อนฉันไปเก็บค่าเช่าที่กับตาสุขขี้เมา ตาเฒ่านั้นเล่าให้ฉันฟังว่าเมื่อคืนพระจันทร์เต็มดวงที่ผ่านมาแกเมาเหล้ากลับบ้านดึก ระหว่างทางเจอผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างทางเข้าบ้านแก แกบอกว่าคนคนนั้นแต่งตัวแปลกๆ ท่อนบนเปลือยเปล่าไม่ใส่เสื้อผ้า รอยสักเลขยันต์ดำมืดไปทั้งตัว ส่วนท่อนล่างกับนุ่งกางเกงขาก๊วยกากา พอเฒ่าสุขพูดด้วยหมอนั่นก็เฉยไม่พูดตอบไม่พยักหน้าหรือแม้จะมองที่ตาเฒ่า แกก็เลยโมโหเดินต่อเพื่อจะกลับบ้านพอไปได้สัก4-5 ก้าว ตาเฒ่าก็ได้กลิ่นสาบลอยตามลมมา จากทางด้านหลังก็เลยหันกลับไปดู แกคิดว่ามันเป็นอะไรชัด จอมภพหยุดถาม เขาปล่อยน้ำสีอำพันไหลลงคอแทบไม่ต้องคิดชัชวาลก็พอจะเดาได้ ไอ้ลาย ใช่แล้วชัด เสือโคร่งตัวมหึมา ตาเฒ่าบอกแบบนั้นนะ เสือใหญ่ตัวนั้นยืนนิ่งมองแกอยู่ ส่วนผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว เท่านั้นแหละ ตาเฒ่าสุขเผ่นไม่คิดชีวิต ลืมไปเลยว่าตัวเองเมา แกมารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่นั่งสั่นเป็นลูกนกอยู่ในบ้านนั่นแหละ แต่ยังไม่จบนะชัด พอเฒ่าสุขโผล่หน้าออกไปดู ไอ้ลายตัวนั้นมันนั่งจ้องมองแกอยู่หน้าบ้าน คืนนั้นทั้งคืนเฒ่าสุขก็หวาดผวาไม่ได้หลับได้นอน กำปืนลูกซองแน่นอยู่ทั้งคืนเลย เป็นยังไงล่ะชัด แกว่าแปลกดีไหม เขาพยักหน้ารับ แล้วทำไมไอ้ลายถึงไม่บุกเข้าไปในบ้านเฒ่าสุขล่ะครับนาย บางทีตาเฒ่านั่นอาจจะเมาจนตาลายก็ได้นะครับ ฉันเองก็คิดแบบแกแหละชัด ในโลกนี้มันจะมีเสือผีได้ยังไงกัน จอมภพเว้นระยะครู่หนึ่ง เหมือนกำลังทบทวนบางอย่าง งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าชัด เพื่อให้แน่ใจคืนพรุ่งนี้แกกับฉันออกล่าไอ้เสือปีศาจนี่ด้วยกัน ฉันอยากรู้ว่ามันจะมีจริงไหม แต่มันเสี่ยงนะครับนาย ทั้งพวกอุทยานแล้วก็ตำรวจ เสี่ยงสิดีชัด ไม่งั้นชีวิตจะสนุกได้ยังไง แกไม่ต้องห้ามฉันหรอกชัด พรุ่งนี้ฉันจะออกล่ามันถึงจะต้องไปคนเดียวก็ตาม ผมไม่เคยทิ้งนาย นายก็รู้นี่ ได้ครับ คืนพรุ่งนี้เราจะออกล่ามันด้วยกัน จอมภพพยักหน้าอย่างสมใจ ขอบคุณครับที่รับชม มาฟังต่อในเรื่องต่อไปครับผม